สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สไตล์ Angel Channel
มีอะไรให้ไหมแชร์
มีกระดิ่งครับ มีอะไรให้
มีพีทให้เอาไปห่อเลยสวัสดี 1,100 ค่ะ
<laughs>
จับมืออะไรอะพี่
เสียงใครเสียงมาจากไหนอะฮะ
เอาฉันเอง กดแชร์หน่อยเร็วพี่พีพูดสิกดมันเต็มแล้วไงอันนี้ของหนูมันเต็มไง
แล้วทำไมหนูไม่เสียบเครื่องนี้อ่ะ อ๋อก็แชร์หน่อยนะครับ
พี่พีทให้อะไรแชร์
เรามีอะไรแจกได้บ้าง หนูมีอะไรแจกได้บ้าง เดี๋ยวสิทุกคนช่วยกันแชร์อยู่
แจกอะไรดีอะ พีทแจกอะไรดี ทุกคนถามว่าบ้านใหม่เหรอ พี่พีทตอบไป
ใช่ สร้างเสร็จแล้วครับเสร็จห้องเดียว
ฮะ อ๋อ
เร็วเราจะแจกอะไรคะเร็วขอแชร์หน่อย
มีคนบอกให้แจกกันแดดนางร้าย
แรงมาก
แจกปะ
เข้า
คืออะไรเหรอ
กันแดดนางร้ายวันนี้ใครจะเอานะทุกคนเข้ามาแล้วทักข้อความก่อนวันนี้ค่าส่ง60 บาทนะคะเหมานะค่าส่ง60 บาทเหมานะจ๊ะเพราะฉะนั้นทักข้อความเพจรอเลย โปรเยอะสุดๆแล้ววันนี้ก็คือขายพี่ขายไม่ถึง100ประมาณ 150อ่ะ
ไม่วัน เดี๋ยวนะวันนี้เ
รายการถ้าไม่หมดก็คือเรากลับบ้านไม่ได้
ราอยู่ที่โกดังจริงๆโกดังแก้มบุ๋มเลยของจริง
3,200 คนแล้ว
ก็ วันนี้เรามีของที่ต้องขายทั้งหมด120ชิ้นนะครับเขาบอกว่าถ้า
ไม่ใช่ 120ค่ะเพราะว่ามันบวกประมาณ150
ไม่ใช่ 150รายการ <laughs> ถ้าขายไม่หมดก็อยู่ถึงพรุ่งนี้เช้า
ค่ะพี่พีท เราจะแจกอะไรคะลูกเร็วจะแจกอะไรคนแชร์
กันแดดนางร้าย กี่หลอดกี่หลอด แล้วแจกกี่หลอด
พี่เก่งคะเราแจกกี่หลอดดีคะ ของเราก็ไม่มีเนอะ
เอาทุกคนช็อตหมดอ่ะ
ของเราก็ไม่ค่อยมีเนอะ
จริง
แจกกี่หลอด
เอากี่หลอดดีครับ10เหรอ
พี่เก่งใจปั้มค่ะเดี๋ยวหักจากเงินพี่เก่งแจก10 หลอดค่ะ
แล้ว10 หลอด
เร็วคนละหลอดไงให้10 คน
อ๋อ คนที่แชร์ก่อน
แชร์แต่ว่าต้องแชร์นะแล้วก็แชร์ตั้งแต่ต้นๆแล้วก็มีเวลาแชร์แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะรหัสผู้แชร์
ตั้งแต่กลางไลฟ์เนาะ
อะไรมินิมาร์ท
พีทคิวขยับไฟดีพีทยืนบังไฟผมตลอดเลยอะไฟมันต้องมาอยู่ข้างหน้าว่ะ
ฮะ
เนี่ยพีทยืนอย่างนี้แล้วมันบังเห็นปะ
เอาบุ๋มก็อยู่ข้างหน้าสิฮะ
ผมอยู่ข้างหน้าผมก็ตัวใหญ่นี่
บุ๋มอยู่นี่อ่ะบุ๋มอยู่นี่
ได้ไหม
ได้ไหมทุกคนทักข้อความเพจเร็ว
ได้
ทักข้อความเพจ
ที่ปักหมุดเลยพี่บุ๋มเขากดลิงก์ที่ปัก
แชร์แล้วแชร์แล้วเราแจกครีมกันแดด10หลอดนะครับ หรือหนูจะแจก20หลอด
ทักข้อความหรือยังเพราะว่าเดี๋ยวพอเริ่มไลฟ์แล้วพอขายแล้วเธอจะไม่นี่นะ
นี่ไง แจกโปรแกรม ตรวจสุขภาพพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้เดี๋ยวรอแต่พรุ่งนี้มีแจกโปรแกรมตรวจสุขภาพ
อ๋อมีแจกเหรอ
ในไลฟ์ใช่ไหม
เลิศว่ะ
พรุ่งนี้ตอนเย็นก็มีอีกไลฟ์ แต่วันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อน
อุ้ย ฉันเหลือจะเชื่อกับเธอนะพีท
วันนี้เรามีสินค้าเยอะมาก
เรายังไม่เริ่มขายสัก
กี่ SKU คะ
กี่ SKU คะ
150หรือบอก150
โดยประมาณไม่ถึงหรอกแต่ว่าเอาให้หมด
150 ชนิด เขาให้เวลาพูดชิ้นละ1 นาทีนะครับ
เขาคือใครคะ
ทุกคนเลยในห้องนี้กดดันมาก
แชร์แล้วเขาบอกว่าแชร์แล้วเดี๋ยวให้รหัสผู้แชร์ไว้เนาะทำรหัสผู้แชร์ไว้ พี่เก่งทันไหม แชร์แล้วเริ่มขายเลยได้ไหม
ได้
อ๋อเดี๋ยว
ฮะ
ป้าง ยังใช่ไหม
5.1 แล้ว
อุ้ย 5,000 คนแล้ว
5,100 คนแล้วค่ะ เริ่มขายเลย้
เย
ขายเลยไป
เขาให้เริ่มขายเลยเริ่มขายเลย
อ่ะ 5,100 แล้วเริ่ม
เริ่มเลยไปช่วงนี้หน้าฝนไป
เริ่มขายเลย
เอาพีช
ฮะ
ใส่
กติกาก่อนใคร FBO ยังไงแม่
ใคร F ไม่โอนแบ็คลิสแล้วก็โอนก่อนเที่ยงนะคะเพราะว่าหนูต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าของอะพอมันไม่ได้มาจากของบ้านหนูเพราะฉะนั้นถ้าแม่ F ไม่โอนโอนช้าจะโดนตัดสิทธิ์นะคะแล้วก็หนูแบ็คลิสนะคะเพจหนูแบ็คลิสนะ
มันมีถุงมือด้วย
เพราะว่าวันนี้ F ไปเท่ากับว่าเราต้องเอาของกลับไปแพ็คให้ทุกคนถ้าใคร
ใช่
cancel block นะจ๊ะ
แล้วพี่ก็เห็นว่าบ้านหนูไม่มีทางเดินแล้วนึกออกป่ะ
เรามีเสื้อ
อุ้ยเสื้อหุ่นดี
ไม่แต่เสื้อกันฝนมีนี่ด้วยนะ
เออดี
มีเสื้อกันฝนกันมือ
ไม่ใช่เสื้อกันฝนแบบตามที่เป็นผ้าบางๆใช้ได้ที่เราไปเล่นแกรนด์แคนยอน
เดี๋ยวนะเรา รายการแรกของเรามีเสื้อกันฝน
แล้วก็
รหัสอยู่ไหนวะ
รหัส
ฝนไม่โดนตาด้วยค่ะวันนี้ดีมาก
ค้าสี
เห็นไหม
สี มีกี่สี
ฟ้า
เอาวางไว้
ห
หลังตะกร้าดีกว่า
แล้วตก
แล้วอะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
อ๋อหนูเจอแล้ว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 สีด้วยเหรอ
เจอแล้วเหรอ นี่ไงรหัส
ชมพูค่ะชมพูของ
มันค้าสีเนาะคือหมายถึงว่าคนซื้อจะไม่รู้ว่าได้สีไหน
ใครใหม่คนนี้
มา
อาทิวไป ใส่ปะ
ใครสามสีหรอแล้วสีแดงอ่ะ
คนละแบบ
คนละแบบ
อ๋อ
นี่คือเสื้อกันฝนเธอแล้วใครที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เธอไม่ต้องกลัวเปียกเวลาเธอบื้นเห็นปะแล้วนี่ เห็นไหมน่ารักมาก
พี่พีใส่หมวกได้เลยค่ะเน่มันไม่โดนสายตา
พี่พีใส่สิ เห็นเปล่านี่
เออว่า
นี่มันดีมาก
เวลาแว้นค่ะ เน่
เห็นปะ
ใส่จริง น่ารัก
ฉันเป็นเจ้าสาวกลัวฝนอ่ะแก
เดี๋ยวบอกราคารหัสอะไรเนี่ย
หนูเป็นเจ้าสาวกลัวฝนนะพี่
นี่รหัสอะไรนะ
คิมมี่นะโต้สุแนนนะแก
แล้วประเด็นคืออะไรป่ะ ผู้หญิงใส่สีดำผู้ชายใส่สีขาว
แล้วก็เลย
กระเทยใส่สีชมพู อุ้ยสีชมพูน่ารักมากแบ็คพิงค์สุดๆ
ดูนะรหัส
หนูขออนุญาตขายค้าสีนะคะหนูขออนุญาตขายค้าสีไม่ได้เลือกสี
อ้าวเลือกสีไม่ได้เหรอ อ๋อเหรอโอเคโอเคครับ
ไม่ได้เลือกสีขออนุญาตขายค้าสีเธองานดีมากๆมากๆถึงมากๆนะ
แต่
อ๋อ
เธอดู
สีสวย
ใช่ใช่ใช่มันหนานะครับมันหนา
มีซิปนะมีซิปมีกระดุมนะคะมีซิปมีกระดุมแบบนี้นะ